หนึ่งสองแซม
ไม่
เฮ้ย ไม่มาดำนะ
นี่ครับ
ไอ้เอิร์ธ ไม่
ไม่มีเฟกครับดูครับ
ได้อยู่ได้อยู่
นี่เอาเอาตังค์นี่ครับ
ไม่
ที่จริงสองรอบให้ได้ละ
เดี๋ยวกลายมาไอ้นี่มันนี่
ไอแอลอาจารย์เหรอกูโคตรรู้เลย
อันนี้ไม่ไหละ
มันก็กินได้อยู่เนาะใช่ไหม
ได้อยู่ได้อยู่
ว่าอยู่เขาตั้งนองนี้ออกอยู่แล้ว
หมดแค่แล้วมึง
เนี่ยครับไม่มีตัดต่อ
โอ้พอพอพอ
ไอปิ้นไอปิ้น
บนบน